นะครับ เร่งงานต่อครับมื้อนี้ ตอกเม็ดแตง คือเก่าล่ะ ชมไปเลย แต่เลิกงานมาพู้นล่ะครับผม เลิกงานมาครับ มานั่งถือเลยล่ะครับ ไผว่ามันเฮ็ดง่ายตอกเม็ดแตงนี่ บ่มีเครื่องมือนี่โอ้ย แล้วเลยครับ สั่วสิได้แต่ละเส้นครับ <laughs> โคตร โอ้ นี่แหละครับ จักไปจักมาก็หลุย <laughs> มันก็สิมีอันน้อยอันใหญ่ล่ะครับ เพราะว่าจักบ่ฝีมือปานใด จักตอก คู่นี้ สมัยน้อยสิเฮ็ด ตอกเม็ดแตง แต่ว่าข้างหนึ่งสิเป็นไต้ติว แต่ข้างหนึ่งสิเป็นติวล้วนๆ ข้างหนึ่งเป็นไต้ติวล้วนๆ จักไม้ไว้มื้อวานนะครับ นี่ครับ เฮ็ดให้มันมีแอวครับ เบิ่งนี่ อันนี้กลมโพด น้อยโพด เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดไว้ถ้าเสริมครับ ห่าแต่มันมีช่องว่าง อันนี้น้อยก็ได้ ไป เสร็จเรียบร้อยยังแต่แขนครับผม นี่ครับ ทางนี้ ทางนี้สิเป็น ไส้ติว นี่ครับ ทางนี้ไต้ติว แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้นะครับ อันนี้ติว ติว ติวสีงามกว่าครับ เอาโอเคครับ เพื่อน คันผู้ใดสิเฮ็ดลองเบิ่งก็ลองเฮ็ดคือสมัยน้อยว่าเด้อครับ ตอกเม็ดแตง มื้อคืนไปสั่นมา สามจึกครับ ฮอดขาปั๊บ แต่ว่าฮอดขาบ่พอครับ ยิงบ่ถูก แต่ว่ามันก็มาอีกครับ เพราะว่าหนูใหญ่ร้ายคัก ตีหญ้าคาใส่ขวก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  แต่ว่าผลสุดท้ายก็ แล่นมาหยุดจุดจุดเก่าล่ะ จัดเลย เอา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าชอบไปลึกๆก็กดติดตามเลยนะครับผม สวัสดีครับ